สวัสดีค่ะ โอ้ย กดกล้องผิดทุกคน มาๆ ค่ะ แกงหน่อไม้ กินไปได้ครึ่งถ้วยแล้ว <laughs> สรุปบ่ได้บันทึกอันวิดีโอ มันกับแจ่วปลาร้าสับ เข้ากันตะหน่าย กินไปได้ครึ่งถ้วยแล้วไหม เกือบเนาะ เกือบกินเบิดแล้วค่อยแบบมาเบิ่ง แล้วมาสังเกตเบิ่งว่าไมค์มันเข้าบ่ซั่นเด้ เสียงไมค์อะเข้าบ่ พอดีมาเบิ่ง เอ้ย โปะเฉยเลย เกือบแล้ว เกือบได้กินฟรีอีกแล้ว แจ่วบอง หรือว่าปลาร้าสับ แซ่บๆ เป็นกระปุกจั่งซี้ ได้โดนๆ เก็บใส่ตู้เย็นไว้ แซ่บ อันนี้แบบดิบได้เรากิน ร่างกายขาดปลาร้าบ่ได้ ข้างนอกลมแฮงๆ พากันยังกินเนาะค่ะทางพุ้น มันจะแซ่บๆ นำกัน แกงหน่อไม้สด แกงใส่ลูกโดดอ่อนๆ ลูกโดด เผ็ดลูกโดด มีลูกโดดอยู่ <coughs> สองสามหน่วย กินไปแล้วเมื่อกี้หน่วยหนึ่ง ที่ว่าลืมกดบันทึกวิดีโอไหมทุกคน <coughs> เป็นหายเนาะ หลงๆ ลืมๆ ถ้าต้องเทื่อกินจนจบคลิปเลย ค่อยมากด <coughs> ค่อยมานั่งเบิ่งนะ เมื่อกี้ที่ว่าเช็คเบิ่งว่า <coughs> ไมค์มันเข้าบ่ซั่นเด้